ครับก็สวัสดีครับยินดีพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้เฒ่าสนามชัยเนาะครับ มื้อนี้ทางชุมชนน้อยของเฮาเราผู้สนามชัย ได้ ทำบุญเลี้ยงบ้านเนาะครับ สั้นในช่วงนี้ ในช่วงนี้ที่ลูกหลานที่คือไป สวยหลักเมือง ทางวัดก่อนเนาะครับ ก่อนที่ไปทาง ดอน ผู้ตาของเฮา ใน ที่นี้ก็คือลูกหลาน พากันไปร่วม สวยทางรักบ้านรักวัด คุ้มวัดก่อนนะครับ ที่สั้นแล้วก็คือ เป็นการเริ่ม ขบวนในการ แห่ไปหลักเนาะครับ เป็นไงบอกเขาฟ้องนี่รถ ครับนี่คือ ขบวน ฮะเครื่องสังเวยเพราะว่าจะเป็นบั้งไฟในช่วงนี้ก็คือบั้งไฟน้อยเนาะครับ บ่มีบั้งไฟใหญ่ ครับ ลูกหลานชุมชนเฮาเราผู้สนามชัยล่ะครับ ร่วมกันในการ
จึงได้มา ขอ คารวะพระภูมิบ้านเฮาก่อนที่สิไป
เอา ครับในช่วงนี้ก็คือมาถึงพระภูมิภูมิของวัดเนาะครับ
หา อ่าดอนเจ้าปู่ ที่บ่ได้
อืมมา
เชิญบวงสรวงได้เชิญอันขอคารวะ ธรรมดา เอาโจมขันกินเพชรขันนี่ครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
นี่คือการบอกกล่าวสำหรับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืม ภูมิวัดของเฮาเนาะ ก่อนที่จะไปหาเนี่ยพ่อปู่
สาธุภุมมตมิงปีสาภาเตสันติเทวามหิทธิกาเตปิอัมเมอนุรักษ์คันตุวโลกเยสุเขนะจาสุพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนันเจวะอุตกังวรัญจาปริปุญจันตุเทวดาชยมังคลานุภาเวนะจตาโสติภวันตุเตสาธุแล้วขอ พระราชนาคุณหลวงปู่พระพุ่มจงมารับทราบคำที่ลูกหลานมาขอสมมาคารวะมือนี้เป็นมือสันวันดีวันพุธสิไปเลี้ยงบ้านเจ้าเลี้ยงจำข้างดอนเจ้ากูเพราะฉะนั้นจะได้มาข่าวหลวงพ่อพระพุ่มให้หูจักเป็นขั้นต้นเป็นเป็นขั้นแรกที่ที่ไปเพราะฉะนั้นก็ขอให้รับทราบขอให้ลูกหลานจงอยู่ดีแม่งความเจ็บไว้ได้ความไข่ไว้นี่เด้อเอาอย่าง
ครับนี่ก็คือ
เขาเขาไปที่จำ
พ่อโฮมเนาะ
ต่อ บอกบอกว่า
นี่คือ พ่อโฮมเป็นป้าลูก
เป็นการตอนไปจำที่เป็นผู้ขอคารวะ
เป็นผู้ป้า
ของพ่อพระพุ่ม
ครับใน
เอาเอาเอาตามขั้นตอนไปเลยล่ะ
ครับในช่วงนี้ก็คือ
เลนะทังพุทธัง
พ่อใหญ่จำนะครับเฮายกให้เป็น
เลนะทังธัมมัง
พ่อจำของหมู่บ้านนะครับ กำลังที่
สกาเลนะทังสังฆังอภิพุทธ
อาราธนาหรือว่าคือกำลังที่เริ่มถวายพระภูมินะครับในช่วงนี้
สวากขาโตตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนโตสาสังโฆสังฆังนัมมามิ สาธุสาธุจักเกกาเมจรุเปสลิสิกรัตเตจันตลิเกมาเนติเประเตจปาเมจรุวนาปาเมเตหวสมิเตเตธัมมาจยันตุ อาราวิสเมยะ
ครับนี่คือหอ พระภูมิของชุมชนน้อยเหล่าหัวภูสนามชัยของเฮาล่ะ สร้างได้ตั้งไว้แต่ ย้อนปีดีครับแล้วนะครับแต่ก่อน แต่พร้อมบ้านแต่ก่อนบ้านครับ กับปีนี้ในการ เลี้ยงบ้านก็จังได้มาบอกกล่าวเราแจ้ง พอพุ่ม ครับก็มีผลไม้ต่างๆมาเพื่อที่ได้มา บวงสรวงหรือว่าที่มา
เตนะพุทธัสมิงธัมมัสมิงสังฆัสมิงสัพพะกโต
บวงสรวง หลวงปู่
ข้าแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์พระเจ้าพระเทพเจ้าแห่งสากลจักรวาลรวมทั้งเทวดาทุก พระภูมิเจ้าที่เจ้าคุณพาลี พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพคุณบิดา คุณมารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายได้โยมบิดาทั้งหลายเด้อ
ครับเสียงของเฮาก็ถือว่าดัง
บ้านสนามชัยเราผู้มาคารวะเจ้า ทุกคนแล้วก็ได้ขอให้อยู่ดีแม่สุขทุกคนเด้อ
เอาครับก็ถือว่าจบ การคารวะหลวงปู่พระคุณ ขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนแรกวันนี้เราก็จะได้นำ เครื่องสังเวยไปทาง พุ่มบาท ยาปูปู ถูกสิ่งอย่างที่เราได้แจ้งมาเอา ก็ถือว่าจบ ไปคนน้ำบ่นนอกไป
ครับหลังจากที่ แล้วหรือว่าเสียจากตั้งวัดแล้วป่านนี้ก็ลูกหลาน ก็จะได้พาอืม กันแห่ไปที่ ดอยหลวงปู่เนาะไปหาหน้าพ่อปู่ของเฮา ครับสำหรับ คลิปนี้ ขอบคุณครับพี่น้องหลายๆนะครับเด้อที่เขาเบิ่งเขาแย่ง ครับในช่วงนี้ก็คือแห่ไปทาง ดอนทางอาสมย่าพ่อปู่เนาะครับ ครับก็มีเอ่อพอจำโฮมเนาะครับ ครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับพี่น้องครับหลายๆคนลูกหลาน เอ่อเราผู้สนามชัยของเฮา ร่วมใจในการ ทำบุญเลี้ยงย่าพ่อปู่ล่ะครับในมื้อนี้เนาะ กำลังสิพาเอ่อกันแห่ ชุมชนน้อยเราของผู้ของเฮาก็เฮ็ดไปตามของชุมชนแหละเนาะครับ ก็ก็ได้รับความร่วมมือจากลูกจากหลานของเฮา ก็เป็นอย่างดีพอสมควรเนาะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้ ที่มีโรคภัยไข้เจ็บบ่ว่าจะเป็นโรคโควิดเนาะ เอ่อเฮาก็ บ่ได้ย้านครับเพราะปานใด นะครับร่วมกัน เอาครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอบคุณครับพี่น้องหลายๆนะครับเด้อที่ เข้าเบิ่งเข้าชม ช่องผู้เฒ่าสนามชัย จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ครับผู้เฮ็ดคลิปนะครับเด้อ